สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพและฮักแพงเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ๋ยเนาะ พ่อพ่อกับบ่าวกับไผมื้อนี้อยู่ที่ ทงไร่ทงนาคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดจังไดพี่น้องบัดนี้ ไถไว้คาดไว้แล้วพี่น้อง กล้าเบิดบัดนี้ยังเหลือสองมัด ถ้าเว้นกะค่ำบัดนี้ ผู้ลูกก้ากับบ่มีบาดนี้ผู้ดำซอยกับบ่มี โอ้ยเมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย ประกาศจ้างคนมาดำนา ซอยกับบ่มีไผมาพี่น้องเอ้ย เนาะ ยังบ่หลายพี่น้องนี่ ยังงานหนึ่งไห้นี่พี่น้องเอ้ย ผู้เบิ่งแน่ หน้าหมู่นะ สี่ห้าคน พาโธ่ หน้าคอยปัดผู้เดียว โล่นโจน เห็นหน้าปีใดกะ คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลย ไห้นี่ดำเมื่อวานนี่ไห้นี่พี่น้อง ไห้นี่สามมือไห้นี่ นี่ บางไฟจะตั้งกล้องไว้ก่อนเนาะมันเดี๋ยว เอฟ ซี สิไล่หูไล่ตาจักสั่งรุดได้ไล่อยู่ว่าสัตว์ นี่พี่น้อง เด ก็บ่ใหญ่นะให้ให้นี่พี่น้องเอ้ย บ่ใหญ่ไปได้ให้นี่ นี่ ขอบคันนี่นี่นี่ แล้วก็ตรงมานี่นี่คันหม่องที่ว่าก็ไปอยู่นี่ให้ตัวนี้ให้ตัวเทิงตัวนี้ ตัวนี้ พูดแล้วนี่ น้อยใหญ่สำไรกะเบิ่งเอากันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนี่ สมควรบ่พี่น้องนี่ <laughs> เด้เด้ขอบคัน หน้าหมู่ผู้ หน้าผู้นั้นก็สองคน เสียงรถไถยวดยวดอยู่พี่น้องไอ้คำนะกะ หมู่ผู้เพิ่นหลายคนนั่น ใครแน่ เนาะผู้หน่อยคน คือข่อยรถโอ้ย กล้ากับเบิดบานนี่ กล้ามัดให้ดอกเบิด บ่แม่นว่ากล้าได้ตายังหลายอยู่ ผู้ตะเวนพี่น้อง คำเลย กล้าตายังยังหลายอยู่ดอกแต่ว่า ผู้เฮ็ดนี่แหละบ่มี มีก็มีคนเดียว จักอยากดำบัดนี่จักอยากไปลูกกะ ดำให้เบิดก่อน จังใดก็บ่แล้วป้าไว้ค้างคืนก็สิบ่บูดดีเนาะ <laughs> โอ้ยโหพี่น้อง หน้าหมูเบิ่งแน่ ขันยังบ่ได้มาเบิดเด้อหะ ยังอยู่เถียงอยู่หน้าหน้าเพิ่นมีสองบอนเด้ ยังอยู่พังนั้นก็สามสี่คนมานี่ก็สี่คน ผู้ผู้นั้นก็ บ่หลายเอาพี่น้องเอ้ย เด้ หน้าบ่าวกับไผชุดแดน ต่อดำๆหั่นแหละ ต่อดำๆหั่น ทางเทิงพุ่นดำ ประมาณ สองมื้อสามมื้อทางนั้นมันให้บ่ใหญ่มาเจอไห้นี่นี่ มื้อนี้ ดำมื้อนี้นี่ ดำมื้อนี้ ได้เท่านี้กาบ่พอ มื้ออื่นนี่ย่านบ่ได้ดำมื้ออื่นย่านแต่โลกาก่อนมื้ออื่นนี่ กาเบิดเด้ เป็นจังไดพี่น้องบรรยากาศ ยามค่ำยามแลงท้องไร่ท้องนาบ้านเฮา ยังอยู่ให้ ให้ใหญ่เติบนั้นสองให้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ให้น้อยสองให้ตะกร้าสามตา ปีนี้ คาดว่าอีกประมาณอาทิตย์หนึงเนาะเพื่อซาเพื่อไว เพราะว่าจ้างคนก็ มามือละคนสองคนบัดนี้มิดสมอยบ่มีไผมา บัดนี้จ้างมาลูก้ามัด สองพันกับบ่มีไผมาจ้างดำมัด สองพันกับบ่มีคนมาดำน้ำ จำเป็นต้องดำเอาเองพี่น้องเอ้ย เด้ แม่เจ้าเพื่อนเพิ่นลงไปข้างภูเขาไว้ให้ ว่าสิเมื่อบ่ว่ากล้าพอเพิ่นลงมาลูก้าก่อนหน่อยหนึงว่าได้บ่จัก สองสามมัด หน้าดำเอาพี่น้องเอ้ยนี่บ่แม่นหน้าหวานนะ คันว่าอัน บางท่านบาง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่า คือบ่เฮ็ดหน้าหวานเอาว่าซั่น อยากเฮ็ดอยู่หน้าบ้านอันแต่ว่า ผลผลิตผลรายรับมันนั่น มันสิ มันสิบ่ได้หลายส่ำหน้าเฮาดำเอานะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเงื่อนไขมันบ่เพียงพอเนาะ ว่าแล้วก็มันบ่มีแหล่งน้ำบ่มีชลประทานเนี่ยเงื่อนไข ถ้าว่าเฮาหว่านนี่ มันก็เบิ่ง เปรียบเทียบกันก็สิเห็นแบบ อันนั้นเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวไผสิพา พี่น้องเฮาไปเบิ่งเนาะเปรียบเทียบกันระหว่างหน้าดำกับหน้าอัน หว่านนี่ให้พ่อแม่พี่น้องให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งนี่ หน้าดำพี่น้องงามบ่นี่ เออ อันนี้หน้า หน้าดำตัวนี้เนาะ แต่ว่าจะเฮ็ดอยู่หน้าบ้านคือ เอฟ ซี เพิ่นว่ามาหากแต่ว่ามัน หญ้าโป่งหลาย นี่ ตัวนี้ ผู้เพิ่นหน้าบ่หลายนี่เพิ่นสีดำเอาตัวนี้ตัวนี้ผู้เพิ่นหน้าหลายเพิ่นว่านเอานี่ เห็นบ่พี่น้อง เปรียบเทียบให้เบิ่งเลยนี่ ผู้นี้นั่น หน้าเราหลายคนเราหน่อย เราเฮ็ด ย่านมานานแล้วเราเลยว่านเอาได้เท่าใดก็เอา เพิ่นว่าน ไกลเติบหลายเติบผู้ ประมาณห้าหกไร่ บัดนี้มาเปรียบเทียบกับหน้าดำบัดนี้ ตัวได้งามพี่น้อง ให้เบิ่งใกล้ๆเลยเอา ให้เบิ่งใกล้ๆเลยเห็นกอกระคักเลยนี่ หญ้าก็มีอยู่แต่ห่างๆมันบ่ มาเปรียบเทียบตัวนี้บัดนี้จึก นี่ เห็นบ่ เอฟ ซี เหตุผลตัวนี้แหละที่ว่าบ่าวไผ่บ่อยากเฮ็ดนาหว่าน มันลกหญ้าเมื่อย ผู้ห่างหญ้าก็มีหลาย บ่คือได้ดำเนาะ อันนี้หว่านข้าวเม็ด ข้าวดำนี่สิงามอยู่แต่เก่าเราก็งามอยู่ได้นี่เลย ผู้พังเสียงเขียดห้องแอกแอกแอกยำหายำนา <laughs> นี่ยังสองไห้นี่ ยังสองไห้เขียวๆนี่บ่แม่นปลาเข่าได้พี่น้องไอ้ปลาหญ้าคา <laughs> ปลาหญ้าอยู่ไห้นานี่แหละหญ้ามีเบิด อีกแยกสองมือคือจะได้ลงมาอยู่ไห้นี่ถามว่าไว้ป่ะถามว่าซ่ากะ ยันยังดับให้มีอันอยู่เทิงพุ่น ยังไห้ทำนี่แหละสองไห้ อันเด ลงมาหัน ตอนนั้นเบ้ากับไผ่ดำตอนนั้นนี่เขียวๆนะเขา แล้วแล้วขึ้นมาหน้ากับบหลายดอก สองเฮกตาปลาย ดำไปแล้วสองอาทิตย์ ฮอดขวบมื้อนี้ สองอาทิตย์เต็ม ยังบ่แล้ว ยังอยู่ เจ็ด เจ็ดไห้ แปดไห้ ยังบ่ทันแล้ว อันดับมื้อนี้ ที่ว่า ได้ถ่ายได้อันรีวิวให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่ง กล้าบ่พอนั้นพี่น้องเอ้ย กล้าลุกสบายอยู่กล้านะแต่ว่ามันบ่เมื่อย คันบ่เมื่อยนี่คือสบายกว่านี้อยู่เนาะ จ้างคนกับบ่มีไผมาสงสัยย่านเมื่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อยเต็มที่อันนี้แอลโคตรแอลโคเลยนี่ ตั้งแต่เช้าจนค่ำ เฮ็ดอยู่ไหวๆกันยังบ่แล้ว เด้ส่งให้น้อย ผู้ใดเถียงนาหนุ่มนานอนหน้าหนาว ยามเดือนสองลบอู้อู้ ยังนาอันเป็นนาแท้นั่น ตัวนี้แล้วก็กับตัว อันมีโพนนั่น แล้วก็ถัดมากับตัวนี้พี่น้องเอ้ยนี่ อีกไฮนึงนี่แล้วก็ ถัดมาอีกอะไฮนี่นี่ไฮนี่ก็บ่ใหญ่ดอก สามสิบกว่ามันก็ได้อยู่มือได้สองไฮจำนี่คันมีก้า ก้าบัดนี้ยังเต็มตาอื้อคือพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ลุกออกจากมัดนี่ เบิ่งรถ <laughs> เขียวงามอุ้มชุ่ม เบิ่งแน่พี่น้อง เอฟ ซี คันไม่น่าใส่นี่โอ้ยยังได้อีกเครื่องทง ก็อ่านว่าสิเหลืออยู่นี่ฮะผู้ทางพุ่นก็ยัง ทางพุ่นก็ยังมีข้าวเจ้ามะลิข้าวหอมมะลิ ก็ยังนี่ ข้าวเหนียว ตัวนี้ก็ข้าวสายพันธุ์ผลงาม หรือว่าทางบ้านนั้นบ่าวไผเอิ้นว่าข้าวบักเลินะเพราะว่าเพิ่น เข้าโครงการเพิ่นเอามาแหละเพิ่นประกาศบักเลิเอาแหละถ้าบ้านบ่ฮู้จักว่าชื่อแหละเอิ้นข้าวบักเลิที่แท้ก็มีอันแนวพันธุ์มันนั่นข้าวโพดงามพี่น้องเอ้ย ยังบ่ถอนออกจากมัดได้นี่ ค่ำแล้วบัดนี้เด้อ แดดห่มลมเย็นบ่มีฮอดอันตะเวนสิโผล่ขึ้นบัดนี้มันหักค่ำก่อน บัด แดดอ่อนบัดมืด เฮ็ดจังไดก็บ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย แนวว่าบ่หลายคนแหละ เฮ็ดอยู่บนมือก็ได้ซำนี้ ผู้หมู่หลายคนโดด แห้งเฮ็ดบนมือแห้งได้หลาย ตัวนี้ยาดำ ยาดำบ้านนี่ตัวนี้ ดำสองมือเกือบสามมือตัวนี้ เมื่อเติบนี่ก็ ใช้อยู่ไว้ไว เพราะว่ามีอันคนมาโลกาให้จ้างจ้างคนมาโลกานำ นะก็เลยดำตั้งตัวดำก็สิ ไว ไวกว่าที่เฮาทั้งดำทั้งโลกาอยู่พี่น้องเอ้ยมันหากบ่มีไผมา บ่ตีเพิ่นตีโตเนาะไผก็ค่าเฮ็ด ของเจ้าของนั่นแหละไผก็ค่า เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเจ้าของยังบ่แล้วคันว่าจะไปรับจ้างไป โลกาเอาเงินก็ หน้าตัวเองมันยังอึ้งตึงอยู่ นี่ทงไก่ ทงไก่ยังบ่ได้ดำได้นี่ ที่มีงัว มีงัวเพิ่นมาผูกไว้นี่พี่น้อง เพิ่นยังบ่ได้ดำเลย กาเพิ่นกะวันมาอยู่ นานามูลมังสังกยาเดียวกันแหละประตูไม่ต้นเพิ่นปันให้แต่รุ่นปูสังกะสาหญ้าสังกะสีที่แต่ ปูแต่ปูเพิ่นแบ่งให้ อีกผู้หนึ่งตัวนี้กะ นาพี่น้อง พี่น้องทางเมียพี่น้องเอ้ย เพิ่นแบ่งให้ยังบ่ได้ดำ นาเพิ่นมีสองบอนเด้ แล้วก็ถัดไปทางอันผู้ทางโลกาหันกะอีก กระทงหนึ่งอีกปั่นออกจากมูลเดียวกันแหละเขาเจ้าชื่อเอาตัวนะ น้ำยังพอได้อยู่นี่ น้ำยังพอได้อยู่ ปีตะเก้านี่ ปีตะเก้าเพิ่นมานี่บ่าวกับไพ่นี่ยังบ่ทันได้ยาดำเลย ยัง ยังหลายปีตะเก้า ปีนี้ ฝนตกพร้อมกันเด้ฝนตกพร้อมกันก็เลยอันแล้วไว้ก่อน เผื่อเพิ่นมานี่แล้วนะใคร ยังบ่หลายให้ปานใดเนาะ กับปีนี้ลูกกันสาวเพิ่นกับลูกเขยเพิ่นไปหาเงินกรุงเทพ แต่ว่ายังอีกเคยนึงเพิ่นน่ะก็เลยซารุ่นเก่าเมื่อก่อนโอ้ยสองเคย ดำนั่นโอ้ยแข่งกันจะแซว <laughs> เวลาเพิ่นมานะบัดนี้ใครแน่ เออยังอีกสองสามให้ ให้ใหญ่พี่น้องเลย ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวกับไพ่น้ำในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ บอนออกไปถ่ายคลิป ทำคลิป ข้างนอกให้พ่อแม่พี่น้องให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้ชม ก็ ถือว่าโดนเติบ จัด เอฟ ซี บางคนก็โอ้ยหายไปทางไหนเด้ว่ามีจะมินกินชะม้อยปานปอเอียนกินลงตมซะเด้บางคนก็ บ่ได้หายบ่ได้ไปทางไหนดอก ยามนี้ก็ยามฤดูการผลิต ข้าวหน้าปีเนาะ หลายคนก็อาจสิฮู้นี่พี่น้อง บ่ได้ไปทางใดบ่ได้อันไปลี้อยู่ทางใดดอก แล้วให้แล้วหน้านี่ก็ สิได้ ไปถ่ายทำสัมภาษณ์คลิปให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้ชมคือเก่าพี่น้องเอ้ย เนาะอดใจรอ อีกสอง อีกจัก สองสามมื้อ ถ้าว่ามีคนมานะมีคนมามาดำจ้างนี่บางไผก็สิจ้างเอา เฮ็ด เฮ็ดเองก็เมื่อยเมื่อยแล้วเมื่อยหลายแล้ว เนาะ ถ้าว่าบ่มี คนมาดำมาโดก้าก็สิ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง เฮ็ดไปเรื่อยๆนี่แหละ เฮ็ดจังได ดำมือละ สี่ห้าสิบมัด ดำไปบ่ยากหาสิแล้วเองที่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่นบ่ ยังหน่อยบ่หลายดำไปเรื่อยๆก็แล้วเลยเนาะ เฮาเฮ็ดอยู่เด้เนาะ คันว่าเฮาบ่เฮ็ดนี่ หน่อยก็บ่แล้วอันนี้เฮาเฮ็ดอยู่มื้อละน้อยก็ มื้อละน้อยสองน้อยนี่ก็มันก็แล้วเองมัน เฮาเฮ็ดอยู่บ่ยาเด้ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ซับนี่แหละเนาะว่าลายก็ยาวยืด พังแต่เสียงเขียนน้อยเขียนแอกห้องแอกแอกแอก ยาวยืดมืดค่ำแล้ว ดำหน้ากันยังบ่แล้ว ทางบ่าวไฟก็สิได้ขอตัวไปลูกก้าก่อนพี่น้องเอ้ย ลูกก้ามาใส่มาไว้ดำนี่แล้ว มื้ออื่นนี่จะได้คาดไม้ถ่ายไหมหน้าแข็งหน้าดินทรายได้ หัวเล็บอืมองฮ้อนบ่ได้นี่ฮะ หน้าก็แข็งบาดนี้ก้าก็บ่พอ คนก็บ่หลาย <laughs> อู้เมื่อยเว้ามาได้ก็ดี เอ้อได้สบายก็เอา โอเคพี่น้องเลยเนาะ เว้าหลายก็ ให้ยาวว่าซั่น สำหรับคลิปนี้พอประมาณนี้ ขอตัวลงไปลูกก้าก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเนาะไว้พอกันใหม่พุ่นแหละ ดำให้ดำหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาถ่ายทำกกเข่าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อๆ เนาะดำให้ดำหน้าแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายทำสัมภาษณ์ ตามที่เคยไปถ่ายทำมาเมื่อก่อนให้พ่อแม่พี่น้องได้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชม ตื่มว่าซั่นซะเนาะว่าอะไรก็ดี สำหรับคลิปนี้พอประมาณนี้ไว้พอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่าน